ทุกท่านผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับขอบคุณข้อมูลเครดิตภาพและก็ข้อความนี้จาก Bitkub ด้วยนะครับผมจะมาอ่านขออนุญาตเอามาอ่านให้กับเพื่อนๆนะครับที่ติดตามอยู่นะครับ แล้วก็ ข่าวนี้นะครับข่าวประจำวันอังคารนะครับวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับผมหรือว่าวันนี้นะครับรายงานใหม่เผยว่า Do Kwon อาจรู้แล้วว่า Terra ยู เอส ที มีช่องโหว่นะครับอาจรู้แล้วนะครับใช้คำว่าอาจรู้แล้วนะครับ สถานี เจ ที บี ซี ของประเทศ เกาหลีใต้ได้รายงานว่าหน่วยงานนะครับผมภาษาอังกฤษผมไม่อ่านแล้วกันนะครับผมทีมกำลังตรวจสอบเหตุการณ์การล่มสลายของเทอร่าเพื่อหาหลักฐานการกระทำความผิดโดยได้เรียกตัวพนักงานที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครือข่ายเทอร่าขึ้นในปี สองพันสิบเก้า นะครับพนักงานรายหนึ่งได้ระบุว่าทีมพัฒนาได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับกลไกการทำงานของเทอร่า มาตั้งแต่เริ่มพัฒนาแล้วแต่และยังระบุว่าได้เตือนให้โดคอนซึ่งเป็น ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งทราบ อาจล้มเหลวได้ ยู เอส ที อาจล้มเหลวได้แต่โดคอนกลับตัดสินใจเปิดตัวเหรียญดังกล่าวอยู่ดีแม้ในตอนนั้นก็มีการเตือนกันภายในว่าเหรียญอาจจะล่มสลายได้ทุกเมื่อแต่โดคอนที่เป็น ซี อี โอ กลับบังคับให้ปล่อยเหรียญดังกล่าวพนักงานรายนี้กล่าวนะครับผมนะก็โอเคนี่คือข้อมูลมีแบบนี้ก็จาก Bitkub ด้วยนะครับผมติดตามก็เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับผมและก็ Bitkub นะครับได้ที่นี่เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บิทคลับ อะคาเดมี่ ดอท คอม นะครับผมนะนี่ก็คือความเสี่ยงนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ควรศึกษาดีๆนะครับผมก็ขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็คือภาพโพสต์นี้เลยนะครับโอเคครับผมก็อัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบด้วยนะครับผมก็เราคนไหนที่ลงทุนอยู่ติดดอยอยู่ติดขาดทุนหนักก็อาจจะต้องปัจจัยสิ่งเหล่านี้เพื่อไปจุนเจือชีวิตหรือไปในทางความรู้สึกว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับผมอาจจะซื้อเพิ่มหรือขายทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ยังไงก็มีความหวังเสมอนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ